สวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ครับจะเป็นคลิปรีวิวตัวละครในตัวละคร ใน map Anime Defender ครับวันนี้ก็พี่ก็จะพาน้องๆมาชมรีวิวตัวละครครับอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับตัวละครที่เล่น damage ต้นได้ดีครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับตัวละครนัตสึ ตัวนี้ครับ ถือเป็นตัวละครที่เป็น meta burn ในณตอนนี้นะครับก็ถือว่า ถ้านำมาใช้เล่นเริ่มต้นถือว่าดีเลยสำหรับตัวนี้ครับเป็นตัว shiny นะครับสำหรับของพี่เองนะครับเลเวลตันที่ 60 นะครับแล้วก็ได้ buff ที่ดีที่สุดก็คือ buff ALMIGHTY ครับสำหรับ stack damage อยู่ที่ damage S ครับ cooldown อยู่ที่ A บวกแล้วก็ระยะอยู่ที่ 20 ครับอ่ะไปเดี๋ยวพี่จะไปรีวิวให้น้องๆชมกันเลยครับไป โอเคครับตอนนี้พี่ฟาร์มเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้ สำหรับการวางเริ่มต้นนะครับค่าวางจะอยู่ที่950ครับก็ พอวางเริ่มต้นเสร็จแล้วครับ damage จะอยู่ที่ 2,515 ครับระยะ cooldown นะครับ เวลาก็คือ 3.1 นะครับระยะอยู่ที่ 20 เลยนะ ถือว่าวงกว้างเลยทีเดียวแล้วก็การตีเป็นวงแบบ Circle AOE ครับอ่ะเรามาอัพขั้น 2 กัน อัพขั้น 2 ครับ damage จะเพิ่มเป็น 5,589 ครับ cooldown อยู่ที่ 2.7 นะครับแล้วก็วงการโจมตีอยู่ที่ 21.3 นะครับ วงยังเป็นแบบ Circle AOE อยู่นะครับมาเรามาอัพขั้นที่ 3 กันเลย ดูการตีก่อนนะดูการตีของนัตสึเองนะครับจะเป็นการกระโจนใส่ กระโดดใส่ครับแล้วก็เป็นการเผานะครับติดเผาไปด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆน้องๆเห็นไหม มันจะติดเผานะครับเนี่ย ติดเผาแล้วมี stack การเผานะฮะเด้งออกมามา ก็ใช้ได้เลยครับ เรามา การอัพขั้น 3 กัน ในการอัพขั้น 3 ครับก็จะมีการเปลี่ยนท่าโจมตีเป็น Scorching Punch มาลองดู Scorching Punch นั่นก็คือ การโจมตีก็ยังเป็นรูปแบบของการโจมตีที่เป็นแบบวง Circle AOE อยู่นะครับ damage อยู่ที่ 12,578 ครับ cooldown ที่ 3.8 ครับและวงโจมตีอยู่ที่ 24เป็นการพุ่งเข้าใส่ พุ่งชน ดูชัดๆ ตรงนี้ โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับการโจมตี เอามาอัพขั้นที่ ตีกันครับ อัพขั้นที่ 4 ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 15,652 ครับ cooldown อยู่ที่ 3.8 แล้วก็วงการโจมตีอยู่ที่ 24 ครับ มาดูว่าท่ายังเป็นท่าเหมือนเดิมครับในการพุ่งชนเข้าไป แล้วก็ยังติด burn เหมือนเดิมนะครับมาเรามาดูการอัพขั้นที่ 5 กันครับ จะเป็นการเปลี่ยนท่าการโจมตีใหม่ครับ เป็นถ้าอัพขึ้นไปแล้วท่าโจมตีจะเป็น Infernal Heat นะครับเรามาดู อ้าว วงการโจมตีเพิ่มขึ้นครับ ยังเป็น Circle AOE อยู่นะครับ แล้วก็ damage เป็น 4,320 ครับ cooldown อยู่ที่ 4.6 ก็ระยะ 26.6 วงกว้างขึ้นครับ การโจมตีคล้ายๆเดิมครับ แต่เป็นเหมือนกับพุ่งเข้าใส่แล้วก็ค่อยปล่อยพลังเพลิงเข้า โอเคเลยนะเดี๋ยวดูกันชัดๆแล้วก็ ดูชัดๆอีกทีครับ เหมือนต่อยเป็นพลังเพลิงนะ ดูกันอีกที ถือว่าใช้ได้ครับ มาครับ ต่อเรามาอัพขั้นที่ 6 ครับ อัพขั้นที่ 6 ครับ ขั้นที่ 6 ก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 25,955 ครับ cooldown อยู่ที่ 4.6 ก็วงการโจมตีอยู่ที่ 28 เลย ให้การโจมตีพอเราจะอัพขั้นที่ 7 ครับ จะมีการเปลี่ยนท่าโจมตีเป็น Burning Fury ครับเรามาดูกัน วงจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นการสะบัดปีกครับสะบัดปีกแล้วมีเพลิงเข้าไป โอเคครับ damage เป็น 35,218 ครับ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 6.1 แล้ววงการโจมตีเพิ่มขึ้นครับเป็น 31.9เป็นการสะบัดเพลิงเข้าใส่เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ เรามาดูว่าเป็นการปัดปีกยัง ดูนะฮะ การโจมตีท่านี้ มันหมุนครับ มันปีกเข้าใส่ เฮ้ยถือว่าโอเคนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเพลิง นะครับ เข้าหา โอเค เอามาเรามาดูขั้นที่ 8 ครับสำหรับการอัพไม่มีท่าการโจมตีใหม่นะครับ โอเคท่าการโจมตีนะครับไม่มีครับยังเป็นท่าเดิมแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 43,046 ครับระยะ cooldown ที่ 6.1 แล้วก็วงการโจมตีอยู่ที่ 34.6 เลย เป็นท่าเดิม อ่ะเรามาอัพขั้นที่ 9 ครับ ขั้นที่ 9 นี้นะครับ ก็จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ เป็น Draconic Show มา โอ้การโจมตีเป็นลายครับ เป็นลายวงใหญ่เลยเหมือนกัน เป็นลายที่เป็นเส้นกว้างเส้นใหญ่มากครับ โอ้นี่ตีทีเดียวก็คือ ตายกันยกแถวอะนะครับ แล้วก็ damage นะครับ เพิ่มเป็น 58,774 ครับ cooldown ที่ 6.9 แล้วก็วงการโจมตีที่ 37.3 ถือว่าโอเค ดูดิ ขอดูการโจมตีใหม่ครับมา เหมือนปล่อยพลังเพลิงเข้าใส่เรามาดูว่า ตัวของนัตสึเองครับในท่าไหน เหมือนเป็นพ่นไฟออกจากปากนะครับ ดูชัดๆอีกครั้ง ใช่ครับเหมือนพ่นไฟออกจากปากแล้วก็พ่นใส่ตัวมอน โอเค มาครับเรามาดูกันต่อในการอัพขั้นที่8นะครับ อัพขั้นที่9ไปแล้วนะครับนี่เป็นขั้นที่10แล้วกันพูดผิดขออภัยน้องๆอัพขั้นนี้มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรครับอัพขั้นนี้ damage เพิ่มขึ้นเป็น 56,741 ครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 6.5 นะครับแล้วก็วงการโจมตีที่ 38 จุด ก็โอเคครับตัวนี้มาเรามาดูการอัพขั้นสุดท้ายนะครับ อัพขั้นที่ 11 ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนท่าโจมตีใหม่ครับ ถ้าการโจมตีบวก Physical Mix นะครับเป็น Superior มาเรามาดู โอ้ยังเหลืออีกขั้นหนึ่งนะครับมาการโจมตีเป็นยังไง เป็นเหมือนปาลูกไฟใส่ครับปาลูกไฟใส่มอน วงการโจมตีเป็นแบบ Circle AOE ครับ damage อยู่ที่ 62.893 แล้วก็ damage ครับบอกเป็นตัวเลขกัน 62,893 ครับ cooldown ที่ 6.1 วงการโจมตีครับเป็น 39.9 วงใหญ่มากๆ เนี่ยครับเป็นการปาใส่ ว่า เป็นการปาแบบไหน ใช่นะฮะ เนี่ยเป็นโยนลูกไฟใส่ มาดูกันต่อแล้วกัน ครับกับสำหรับการอัพขั้นสุดท้ายนะครับ โอเคครับ การอัพขั้นสุดท้ายท่าโจมตีเป็นเหมือนเดิมครับ แล้วก็วงการโจมตีในการอัพขั้นสุดท้ายเป็นแบบ Circle AOE แต่เป็นวงใหญ่มากครับ damage อยู่ที่ 67,085 cooldown ที่ 6.1 ครับ แล้วก็วงการโจมตีกว้างมากครับ อยู่ที่ 39.9 เลยทีเดียวถือว่าโอเคครับ ตัวนี้น่าหาน่าใช้กันเลยทีเดียว ก็ถือเป็นการเล่นที่ใช้ตัวละครอย่างนัตสึเนี่ยในการเล่นที่เป็นการเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับการเล่น map นี้ได้ดีเลยเดี๋ยวเพราะว่าเป็น meta ทั้งจากการ burn แล้วก็ค่าวางน้อยเอามากๆครับ ว่า damage ถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับตัวนี้สำหรับนัตสึเองสำหรับการรีวิวในวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาชมก็มาฟังกันนะครับ ก็ยังไงติชมกันได้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาคอยดูคลิปใหม่ๆกันแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันขอบคุณมากเลยครับ